ช็อก พระเอกดังขอหย่าเมียเศรษฐีแม่ยายเดือดเตรียมยึดคฤหาสน์คืน เข้าประตูวิวาห์สุดอลังการ 200 ล้านไปเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาสำหรับคู่ของพระเอกมากฝีมือ โต้เซียวกับเหอเฉาเหลียนหรือลอรินดาโฮลูกสาวของสแตนลีย์โฮเจ้าพ่อมาเก๊า ผู้สร้างอาณาจักรกาสิโนอันเลื่องชื่อโดยงานวิวาห์ในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นอย่างหรูหราที่รีสอร์ทซิก เซนยูลูวาตูบาหลีหลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน 4 ปี แต่ล่าสุดวันที่ 31 ตุลาคม สื่อฮ่องกงเจ้าดังอย่างโซล ได้ออกมารายงานข่าวลือว่าดูเหมือนทั้งคู่กำลังจะหย่าร้างกันโดยเผยข้อมูลนี้ว่า โต้เซียวและเหอเฉาเหลียนถูกตั้งข้อสงสัยเรื่องการหย่าเหมือนว่าทั้งคู่จะเกิดการทะเลาะกันหลังแต่ งงงานเพราะฝ่ายชายใช้เวลาอยู่กับภรรยาน้อยลง และคุณแม่ของฝ่ายหญิงโมหมากเตรียมที่จะยึดคฤหาสน์หรูคืนจากลูกเขยแล้ว สื่อฮ่องกงพาดหัวข่าวนี้รุนแรงมาก โดยเลือกใช้คำว่า ชือร่วนฟั่น ชิรวนแฟน แปลว่า กินข้าวนุ่นหรือแปลได้อีกนัยหนึ่งคือ ผู้ชายที่เกาะผู้หญิงกินนั่นเอง แต่เอาเป็นว่าข่าวนี้จะเป็นเพียงข่าวลือหรือเรื่องจริงก็ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาบอกเองจะดีกว่า